สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานข่าวนะครับว่าเรือยอชต์ของมหาเศรษฐีชาวรัสเซียนักธุรกิจบริษัทเหล็กถูกประมูลขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้ เจ พี Morgan Chase หลังเรือถูกอายัดในยิบรอลตาร์ตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เรือยอชต์ลำดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเรือยอชต์สุดหรูราคา หกสิบสาม ล้านปอนด์ของมหาเศรษฐีท่อเหล็กชาวรัสเซียเตรียมถูกขายทอดตลาดหลังล้มเหลวชำระหนี้บริษัท เจ พี Morgan ถือเป็นเรือลำแรกที่ถูกประมูลนับตั้งแต่ชาติตะวันตกประกาศคว่ำบาตรยึดทรัพย์เศรษฐีชาวรัสเซียในหลายประเทศด้วยกัน รายงานข่าวนั้นบอกว่าซุปเปอร์ยอชต์สุดหรูของมหาเศรษฐีนักธุรกิจชาวรัสเซียดมิทรี พัมเปียสกี้กำลังจะถูกขายทอดตลาดในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากที่เขาผิดนัดชำระหนี้เงินกู้กับ เจ พี Morgan Chase หรือว่า เจ พี Morgan Chase and Co นะครับ ไนเจล ฮอลลิเยอร์นายหน้าจากบริษัทประมูล ฮาวโรบินสัน พาร์ทเนอร์ เปิดเผยว่าซุปเปอร์ยอชต์นี้เป็นลำแรกที่มีการประมูลต่อสาธารณะนับตั้งแต่รัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีแรงกดดันทางการให้หยุดเรือหรูรวมถึงสินค้าในเรือต่างๆทั่วทั้งโลกเนี่ยนะครับ สำหรับซุปเปอร์ยอชต์ เอ็กซิโอมาของพัมเบียสกี้นั้นเป็นเรือ ห้า ชั้นมีสระว่ายน้ำพร้อมโรงภาพยนตร์ สาม มิติมีพื้นที่สำหรับลูกเรือ ยี่สิบ คนคู่กับห้องนอน หก ห้องที่สามารถรองรับได้ถึง สิบสอง คนถูกยึดในยิบรอลตาร์เมื่อเดือนมีนาคมโดยเจ้าหน้าที่อังกฤษที่เป็นคนดำเนินการเนี่ยครับเข้ายึดตรงทางเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและเมื่อเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น เจ พี Morgan ชนะคำสั่งศาลในยิบรอลตาร์ส่งผลให้บริษัทสามารถประกาศขายเรือลำดังกล่าวที่มีขนาด เจ็ดสิบสาม เมตรหรือว่า สองร้อยสี่สิบ ฟุตหลังจากที่พัมเพียสกี้ไม่จ่ายเงินกู้ ยี่สิบจุดห้า ล้านยูโรหรือว่าประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทที่ผูกติดอยู่กับเรือซึ่งบลูมเบิร์กรายงานข่าวนี้เนี่ยครับว่าเอกสารของศาลเนี่ยแม้ว่าโฆษกของ เจ พี Morgan Chase จะปฏิเสธและก็ไม่แสดงความคิดเห็นแต่ว่าเอกสารของศาลนั้นเนี่ยครับชัดเจนว่าพวกเขาสามารถที่จะดำเนินการเรื่องดังกล่าวได้ เรือลำนี้มีมูลค่า หกสิบสาม ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ สองจุดแปด พันล้านบาทและคาดว่าจะถูกขายในราคาต่ำกว่านี้ฮอลลิเยอร์ก็บอกว่าเรือลำนี้ได้รับความสนใจอย่างมากโดยอ้างถึงคำถามถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ข้อและการตรวจสอบอีก ยี่สิบแปด รายการโดยผู้ซื้อที่มีศักยภาพหรือทีมสำรวจของพวกเขาจนถึงในปัจจุบันนี้ ทั้งนี้พัมเพียสกี้สร้างรายได้มหาศาลในธุรกิจเหล็กก่อนที่เขาจะถูกคว่ำบาตรในเดือนมีนาคมเขาเคยควบคุมกิจการ ที เอ็ม เค พี เจ เอส ซี ซึ่งเป็นผู้ผลิตท่อเหล็กรายใหญ่ที่สุดของรัสเซียด้วย ตามรายงานข่าวนั้นก็บอกว่า มีการเรียกร้องจากรัฐบาลบางประเทศซึ่งรวมถึงอังกฤษให้ดำเนินการยึดทรัพย์สินจากผู้มีอิทธิพลชาวรัสเซียเพื่อนำมาช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจากยูเครนอย่างไรก็ตามเงินที่ได้จากการประมูลเรือ Axioma นี้คาดว่าจะถูกนำไปใช้คืนให้กับ เจ พี Morgan หลังจากที่การประมูลของศาลทหารยิบรอลตาร์นั้นได้สิ้นสุดลงนอกจากนี้เรือลำดังกล่าวจะมีชื่อเรียกดั้งเดิมตั้งแต่ถูกสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่าจัตุรัสแดงและถูกปล่อยให้มหาเศรษฐีสามารถเช่าได้ในราคาสูงถึง สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือว่าประมาณ สิบเก้า ล้านบาทต่อสัปดาห์บวกกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้นในการเดินเรือแต่ละครั้ง พัมเพียนสกี้เป็นมหาเศรษฐีวัย ห้าสิบแปด ปีชาวรัสเซียเป็นเจ้าของและประธานบริษัทผู้ผลิตท่อเหล็ก ที เอ็ม เค โอ เอ โอ ซึ่งเป็นผู้ผลิตให้กับบริษัทก๊าซพรอมบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียเขามีทรัพย์สินโดยประมาณเนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์หรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านบาทและถูกคว่ำบาตรโดยรัฐบาลสหรัฐอังกฤษรวมถึงชาติในสหภาพยุโรปนะครับนี่ก็จะกลายเป็นเรือลำแรกนะครับของมหาเศรษฐีชาวรัสเซียที่จะถูกดำเนินการเนี่ยครับในการประมูลขายเพื่อที่จะเอาเงินไปใช้หนี้ครับ